สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนอิ่มให้เบิ่งบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่ง ตอนนี้ก็คนน้อยก็ล้างชามกับพี่ต้นหลิวกับพี่แพ็ค พาน้องล้างถ้วย บรรยากาศ ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ล้างล้างล้าง นี่ก็ต้มหน่อไม้ไว้ถ้าแกงมื้อแลง
บ่มีแนวใส่ซ้อนแนวใส่ซ้อนอยู่ไส
นี่เด้นี่เด้ใส่หั่นน่ะ ใส่กระต่ายอันสีชมพูนั่นล่ะ งูมันนี่ก็ได้ละบ้าถ้วยเดี๋ยวค่อยเอาเก็บเข้าไป
เจ็บแขว
อย่า หน่อยนะ
เขาเฮ็ดปกติเด็กน้อยนี่เฮ็ดเวียกแล้วนี่คือเตรียมออกไปเลาะแล้วเด้
แม่นเอื้อยอยู่บ้านเฮาคือกัน
แฮงวันหยุดแนวนี้เนาะ
คันเฮ็ดของบ่แล้วมึงอย่าไปไสเด้อว่าติแม่สั่งแม่นบ่
ล้างถ้วยปุ๊บจับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
เออ
ห้ามไปไสเด้อว่าติ
อันนี้เขาเฮ็ดแล้วเขาไปได้ติ
ไปไสน้อ
พาน้องไปเล่นวัดตัววัดอยู่ใกล้นี่
เอาแม่นตัวสมัยตะกี้ยังไปเล่นวัดพอไปพอกันอยู่วัดเด้
สมัยตะกี้ไปเล่นวัดเด้ สมัยเอื้อยไหม
บอกว่า กินข้าวอิ่มแล้วพาน้องไปเล่นวัด
แม่ของมันนี่จะไปเรียนวัด
หลวงพ่อได้สวนเด้อบัดนี้
เออ
ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วค่ะ
เว้าคือกูบ่มีหูแท้แล้ววะเราอยากไล่
ไปเล่นไม่ได้แล้วค่ะ
เอออยากอะไร
เออ โอ้คือหลวงพ่อบ่มีหูแท้แล้ววะสิชวนแต่ลูกไปเล่นวัด อันนี้ก็บรรยากาศ คนน้อยกำลังล้างชามค่ะ
บ่ไว้ใส่หม้อให้แล้วนี่คุ้มอีกมันไม่นี่ติ
เอาหอยไว้แล้วมื้อนี้ล่ะล่ะนี่หอยนี่สิ
ก็อยากนั่งอันหมองกูเนาะมันกระแดดทางกูก็ได้ ทางห้องก็ได้
อิ่มแล้วกัน พากันทำความสะอาดให้แม่เรา เอาข่อยคือบ่ได้ซักผ้า คือแม่แหม่ม
ค่ะ
ข่อยคือบ่ได้ซักผ้า
เอามาแม่แม่หนูสิปั้นให้
ว่าอยู่เสียงห้องเอียงหนูจับ
เพราะว่าหนูแล้วเหรอเด้เอามาแม่ค่ะ
เอา
มาหนูถือกล้อง
มันเข้าไปในฝัง
เอา
มาค่ะจัด
อย่าสิคนละนอน ตื่น มีแรง
เพราะว่ามันกำลังแดดแม่ก็ต้องเอามาปั้นหนูปั้นแล้วแล้ว อุ้ยอยากกินมะพร้าวอ่ะ
ปีนบ่
ใส่
บ่ได้บ่คือนั่น
โอ
บ่หนูนี่คืออยู่
้
ใส
ตาเพิ่นแนมเห็นแต่แนวกินเด้
บ่คือดอก อีหลีตาแม่เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่งเห็นหูหนูอยู่
แม่
เออ
อุ้ยมันเกิดหลายค่ะ
เห็นก่อนหน้าหนาวอะ
เห็นเห็ดอยู่ผู้เดียวเห็นบักพร้าวอยู่ผู้เดียว
เห็ดธรรมชาติ
เอื้อยปกติแบบ เข้าไปล้ำเนี่ยมันเคยมีหน้าหนาวบ่
พี่น้องซอยกันล้างถ้วยกินแล้วก็ต้องล้างค่ะ
หมีเหรอเว้ย เอ้ยสั่นโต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 ขึ้นไปอยู่ทั้งเวทีพุ่น
อีหลีบ่ มันอารมณ์ดีแท้
อันนี้ ก็จะ
อย่าว่าลมดีเถอะเว้ยหนาวคือหยังเนี่ย
แม่แหม่มต้มไว้ รอแกงให้เด็กๆกิน
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแบบ สองตูพุ่นน่ะ
หนาวตัวหน้าหนาวก็แฟชั่นเสือกันหนาวได้เป็น
แล้วมักบรรยากาศบ้านเพิ่นแหม
ดีเลย สิได้บ่อาบน้ำ
เอ้ย
บ้านแม่แล้วแม่มักมักมึงนะมีผักสวนครัวพร้อม อู้มีซุอย่างหน้าบ้านก็มีเบิดทุกอย่าง บ่ต้องไปตลาดยากเลย
แช่ไปก่อนบ่นี่มันล้างออกไปมันติดบ่
ออก
อืม
มีอันฝอยบ่
นี่เด้
ไว้อยู่นั่นเด้ล่ะมีบ่บ่มีบ่เออ อีหล่าแซ่ไว้ก่อนก็ได้ลูกอันนี้
บ่เป็นหยังแม่
ออกบ่
ริวแซ่ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่มันนำมือสวย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวหนูนำเอง
เออมันบ่ออกแหม
แม่อย่าว่ามันบ่ออก
มันก็ออกอยู่แต่ว่ามันก็ต้องใช้แรงไงลูก
สงสัยบ่
ล้างยาก
เพราะว่า
อาบน้ำเป็นตุ่มเป็นตอนหมดเลย
มันคั่ว
เอ้ย
ก็ไปอาบน้ำให้สดชื่นแล้วก็ไปนอนพักกันนะคะเด็ก
ตุ้มขึ้น
มื้อใดอาบเที่ยเดียวสองมื้อ
ๆนี่เราไปวัดกันไหม
โอ้
นี่วัดอยู่ตรงนี้เอง
แล้วไปทำอะไรเหรือ
ไปกราบพระ
ไปบ่ายพาเดี๋ยวเนาะ
ไปไหว้พระขอพร
มันเย็นเย็นสบายสบายใจไหม
เออ ไม่เราได้มีโอกาสอยู่ที่วัดไงอยู่ใกล้บ้านเพิ่นอยู่ใกล้วัดเนาะค่ะบ้านเฒ่าแม่เราอยู่ใกล้วัดติดวัด
เอาน้ำใส่ก่อนหน่อยดีว่า
มันบ่ออกเห็นบ่น่ะ
ออก
มื้อเช้า
แม่
คะ
ไอ้ปุ้ยว่าบ่ซักดอกว่าซั่น
เดี๋ยวสิล้าง
เอ้า
สิไปซักอันแห้งเอาว่าซั่น
โอ้อยู่นี่แดดดีอยู่ซัก
มันผ้ามันก็บ่ได้
สิล้างขาสิไปแล้ว
อันมื้อเช้าหนูก็ฟ้าวตื่นมาเนาะหนูนอนอิ่มหนูก็ตั้งใจว่าสิมานึ่งข้าวแล้วลุกไปใส่บาตร
เออ
อืม
แต่หนูบ่ฮู้ว่าพระเพิ่นบิณฑบาตบ่มื้อเช้าเนี่ย
วันผ่าเป็นบ่บิน
บ่วันธรรมดาแต่ว่าแบบเราอยู่บ้านจั่งซี้แหมเราก็อยากใส่บาตรหั้นนะ
ไป ยก ยัง เริ่มมา เอามันสมไม่หัน
อื
ขนาดนี้ใบหนึ่ง
ม โอ้ยสิวขึ้นหน้าแท้วะ
บ่ต้องอันนั้นค่ะก็ได้
แม่แหนงหน่อไม้ก็กำลังขึ้นอีกอะ เครื่องพาเพิ่นมาเบิ่งเครื่องแกงหน่อไม้กันนะมีพร้อมทุกอย่างเด้เห็ดหูหนูนี่คือไปเก็บเอาจากหยังก่อแม่จากสวนเพิ่นจากเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง
นี่กุ้งไปตอนเดียวหนู สดๆจากไร่
สดๆอ่อนๆแบบว่าเป็นเห็ดธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองเต็มอยู่
อืม แม่น
สูงๆเพิ่นเอาบ่ได้
จะเอา
เครื่องโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
อัน เออเอานี่ไปใส่ตู้เย็น
ค่ะเอาแล้วบ่ได้ใส่เบิดซุตัวบ่เราใส่ตัวเดียวแต่ก็หอมอยู่เดะ
อันนี้ตัวแม่ ตัวเถิกมันค่อยหอม ตัวเถิกน่ะเอาใส่มาไว้
อืม มีทุกอย่างอีหลี เคียงครัว
มีทุกอย่าง แกอยู่คนเดียว
อืม
ลูกๆโดนๆมายามเทื่อเพราะว่าอ้ายเราอยู่อังกฤษ
อ๋อ
พี่หนุ่มอยู่อังกฤษ
ค่ะ
น้องภูมิสงสัยเขาจะกลับมา
อันนี้ก็มีหน่วยเดียวพอดีพอดีเนาะหน่วยใหญ่แต่ว่ายอดมันก็เป็นตะแกรงใส่แซ่บเลยแม่
มีหน่วยเดียวพอดีแม่นหน่วยใหญ่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสิกิน
มันพอแล้วล่ะค่ะ
พอแล้วแต่หน่อไม้เราก็เต็มหม้อแล้ว
แม่นค่ะเขาใส่ผักเข้าไปอีกเนาะ
ใส่ผัก
ผักอีตูนี่คือของมักเลยมันหอมกับผัก ขาค่ะผักขา เตรียมพร้อมไว้
เตรียมพร้อมเลย
แล้วเวลา
เฮาแกงแล้วเฮาก็ห่อไปกินพุ่นนำ
แม่นค่ะเราจะออกงานก็คือเราจะลุกมากินข้าวก่อนแล้วก็ไปทำงาน เหมียวออกมาแม่ ออกมาพี่ ไปรี่อย่างนี้หันออกมาพี่
อือ
เอามันยานหน่อยมันถอยขึ้นถอยขึ้นแหม่
อะไร
เหมียว
ไหนเหมียว
อยู่ในหันน่ะ
เหมียวออกมานะ
สีขาวตัวใหญ่พร้อมโอ้ยพาพี่น้อง เบิ่งของขัง ขังไว้ย่ามันออก <laughs> บ่แม่นไก่น้อย ว้าว เอาไปปล่อยเนาะ มาให้โชคให้ลาภ เอาไปปล่อยกบก็ฮ้องอยู่เบิดคืน ฮ้องอยู่นี่ล่ะอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ
อยากถูกจับ
หลายคักกบก็ได้
อยากถูกจับตัวแม่
<laughs> อยากถูกจับติ โอ้ยแต่แม่นบ่อึดกินคักเด้อค่ะบ้านเขาเจ้านี่ อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะจตุรพัฒน์พิมายค่ะ
บ้านห้องเนี่ยก็
บ้านหง หงเมือง
เปล่าไปใส่แดดให้เราคนมันตะเวนยาง้
โอ ยขอบคุณค่ะ
ตะเวนมันไวมันยาง
หน้าบ้านทั้งแดดดีแล้วเป็นตั้งแต่อุ๊ยมื้อนี้ขาเสื้อผ้าอันเอี้ยงก็ขาเสื้อผ้านะขาเสื้อได้สบาย
อยู่บ้านเมืองหงซิตี้ละแต่
มันพอแล้วค่ะมันแห้งอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเครื่องมันหมาดแล้ว
นี่ข้างหนึ่ง
แม่นค่ะ อ่ะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งบอกค่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะช่องแม่
ให้กับช่อง ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ค่ะกำลังทำความสะอาดนะคะแล้วก็จะไปนอนต่อค่ะ
ติ๋มกุสุมา ค่ะลำเพลิน Official นะคะ ก็ฝากติดตามฝากด้วยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ